มีปัญหาระหว่างเพื่อนบ้านนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอร้องบอกว่าถูกเพื่อนบ้านเป็นผู้ชายนะเรียกว่าเพื่อนบ้านมหาภัย เข้ามาที่บ้านนานหลายปีพูดจาเจรจากันแล้วก็ไม่เป็นผลเนี่ยเขาบอกปาขยะเข้ามาเนี่ยนะได้รับความเดือดร้อน ล่าสุดก็เลยไปร้องสายไหมต้องรอดเลยนะครับ ทางสายไหมต้องรอดบอกว่าได้รับการร้องเรียนจากนางสาวปรางอายุ 26 ปี ซึ่งถูกเพื่อนบ้านเนี่ยขว้างปาขยะเข้ามาในบ้านมานานหลายปีแล้วก็พยายามจะ พูดคุยกันดีๆแล้วแต่ก็นะครับอีกฝ่ายเนี่ยก็ไม่จบนะฮะหนักสุดถึงขั้นถือมีดบุกมาที่บ้าน แต่ก็อ้างบอกว่ามาตัดหญ้าโดยเหตุการณ์เกิดที่ซอยรามอินทรา 65 คุณปรางเนี่ยเธอบอกว่าเธออยู่บ้านหลังนี้มานานกว่า 30 ปีส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยคู่กรณีเป็นลุงที่เพิ่งจะมาก่อสร้างอาศัยบ้านที่อยู่ข้างๆเธอได้ประมาณ 10 ปีนะครับ โดยตอนที่คู่กรณีสร้างบ้านมันก็เกิดปัญหาเนี่ย ปูนกระเด็นใส่มาที่บ้านของเธอตอนนั้นก็มีการพูดคุยเจรจาตกลงค่าเสียหายกันเรียบร้อยแต่อีกฝ่ายเหมือนยังไม่จบมักจะก่อกวนสร้างความรำคาญให้กับที่บ้านอยู่ตลอดมีการนำ น้ำปัสสาวะมาเทหน้าบ้านเอาข้าวมาละเลงที่รถ หนักถึงขั้นเคยถือมีดบุกมาในบ้านนะครับโดยอ้างว่ามาเพื่อไดย่า นะปรากฏว่า2 ปีก่อนเนี่ยเธอกับคนในบ้านเนี่ยเริ่มเห็นว่าฝ่ายคู่กรณีเนี่ยปาขยะแล้วก็สาดน้ำนะแล้วก็โยนของต่างๆเนี่ยนะครับ ที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยพูดง่ายคือขยะเนี่ยนะมาใส่บ้านของเธอนะครับ จนที่บ้านก็ต้องไปพูดคุยกับอีกฝ่ายแต่อีกฝ่ายเนี่ยก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำนะครับแล้วก็มีการด่าทอ เคยแจ้งสายตรวจสน.คันนายาวมาช่วยพูดคุยนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้ตำรวจบอกว่าเนี่ยไม่มีหลักฐานจึงได้นำกล้องวงจรปิดเนี่ยมาติดตั้งไว้ นะสุดท้ายเนี่ยมันก็เห็นภาพนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ข้างบ้านเป็นญาติกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่ทำกำแพงเดิมทีเนี่ยคือคุณยายเขาซื้อพื้นที่เปล่าค่ะปลูกเป็นบ้านเดี่ยวแต่ว่าไม่มีรั้วกำแพงบ้านนะคะแล้วคนแถวนั้นก็คือรู้จักกันหมดแล้วก็ข้างบ้านเป็นญาติกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่ทำกำแพงเพราะว่าจะได้เดินไปหาญาติง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเพื่อนบ้านคนนี้เขาเข้ามาอยู่อะค่ะก็กลายเป็นว่าเขาอะค่ะมาทำเป็นบ้านน็อกดาวน์นะคะแล้วก็เอาสแลนกั้นเป็นเขตพื้นที่บ้านของเขาอะไรเงี้ยค่ะเหตุการณ์ขยะจริงๆมันเกิดขึ้นประมาณเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาค่ะเกิดขึ้นเรื่อยมาเลยแต่ที่บ้านนะคะพยายามเก็บตลอดเหมือนพ่อพยายามไปเก็บตลอดข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่บ้านพื้นที่ตรงนั้นคือไม่ได้ใช้งานเลยเพราะว่ามันเลอะมากแล้วก็ปิดตายไปเลยอะค่ะประตูตรงนั้นก็คือไม่ได้ใช้ตรงนั้นก็คือมันจะมีทั้งแบบเศษขยะแผงไข่อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบของทำครัวต่างๆหลังๆนี่ที่แบบว่าบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าโกรธอะไรเราขนาดนั้นเดินมาคว่ำถังขยะหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่ามันเริ่มมันไม่ได้แล้วเดิมที
นี่นะครับอันนี้ทางคุณปรางนะคือผู้สื่อข่าวก็ได้ไปดูที่บ้านของคุณปรางนะครับ บ้านของลุงที่โดนร้องเรียนเนี่ยเขามีการนำสแลนนะมาปิดกั้น ลักษณะก็คือเป็นกำแพงกั้นระหว่างบ้านเอาไว้นี่นะครับจากการสอบถามแม่ของคุณปราง ชื่อนางสมพิษก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยนะครับ คู่กรณีเนี่ยอาศัยอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกที่ผ่านมา คู่กรณีเป็นฝ่ายเข้ามาหาเรื่อง ก่อนโดยตลอดหลักๆคือปัญหาขยะที่โยนมาข้างบ้านไม่ว่าจะเป็นแผงไข่ ผ้าอ้อมอนามัยผ้าอ้อมเด็กนี่นะ ก่อนจะติดกล้องวงจรปิด เพราะแจ้งตำรวจตำรวจก็แนะนำให้ติดกล้องนะครับ ภายหลังติดกล้องก็พบมีถังขยะหน้าบ้านล้มเสียหายซึ่งเพื่อนบ้านแถวละแวกนี้ต่างก็ทราบพฤติกรรมของอีกฝ่าย เดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ขอร้องด้วยนะ ลูกก็ กินข้าวไม่ได้เราก็กินข้าวไม่ได้ ขอร้องจริงๆ อยากให้เก็บถ้าเก็บขยะเป็นไม่ได้อยากให้เก็บขยะแล้วเราจะไม่เอาเรื่อง แต่ถ้ามีครั้งต่อไป แล้วถ้ามีครั้งต่อไปอีก เราก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดทำกับเราทุกวันทุกวันเลยน้ำก็สาดมาหาเราน้ำที่สกปรกก็สาดมาหาเรา
นี่คือเจ้าของบ้านนะครับแม่นะฮะผู้เป็นแม่นะฮะขณะที่เพื่อนบ้านแถวระแวกที่เกิดเหตุเนี่ยนางสาวหนิงบอกว่าอาศัยอยู่ที่นี่มานานกว่า 20 ปี ต่อมาเมื่อ ฝ่ายบ้านหลังที่โดนร้องเรียนเนี่ยเข้ามาอยู่ก็เกิดปัญหานะฮะทางเข้าออกเวลาจะผ่านบ้านคู่กรณี แต่ต้นไม้หน้าบ้านไปกีดขวางถนนทางเข้าออกซึ่งเป็นถนนสาธารณะ นี่นะครับเมื่อจะไปตัดกิ่งไม้ที่กีดขวางออกเนี่ย อีกฝ่ายก็ไม่พอใจนะครับ ก็เลยตอนหลังก็เลยต้องเปลี่ยนทางเข้าออกไปออกทางอื่นที่ไม่ผ่านบ้านหลังนี้แทนเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
วิ่งผ่านตรงนี้นะรถอ่ะมัน ขวางอ่ะมันกีด ไอ้นั่นรถเราเลยไงพี่พอลงฟันแม่งก็ด่า ก็เลยไม่ออกทางนี้แล้วก็ยอมขรุขระทางตรงอ่ะพี่เขาไม่เคยพูดกับใครอ่ะใครมองก็ด่าอย่างนั้นอ่ะ ใช่ถนนสาธารณะใครใช้ก็ได้อย่างเงี้ยแต่พอตั้งแต่เขามาอยู่อ่ะ คือไม่ค่อยใช่ผ่านไม่ได้ เป็นมาตั้งแต่เขามาอยู่เลยพี่ ตั้งแต่เขามาลงอะไรเลยถังขยะเกะกะไม่ได้แม่งถีบหมดอ่ะ
ระหว่างที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ ได้มีคนที่โดนร้องเรียนเนี่ยเป็นชายนะที่เป็นเพื่อนบ้านที่เป็นคู่กรณีเนี่ยนะคนนี้นะเสื้อเหลือง ก็ได้ถือไม้เท้าออกมา แล้วก็ถามบอกว่าเนี่ยมาทำอะไรกันนะครับ นี่ แล้วก็มีการเอามือถือเนี่ยนะครับถ่ายนะฮะ ถ่ายผู้สื่อข่าวเดี๋ยวดูช่วงนี้หน่อยฮะ
เรื่องจริงเป็นยังไงบ้างครับคุณลุง
คุณเป็นใคร
เพื่อนบ้านเขาแจ้งมา
คุณเป็นใคร
เป็นพลเมืองดีครับ
ครับชื่ออะไร
ที่เนี่ยแหละครับทีนี้คุณลุงได้สาดไปจริงไหมครับจะถามคุณลุงแค่นั้น
คุณมีหน้าที่อะไร
ได้สาดไปไหม
คุณมีความรับผิดชอบอะไรไม่ทราบ
ครับ คือจะถามคุณลุงว่าได้สาดไปไหมมาแล้วมันจะอยู่ยังไงได้ไหมแบบเป็นเพื่อนบ้านกันอย่างเงี้ยครับ
ไม่คุณมีหน้าที่อะไรก่อน คุณกำลังสอบสวนผมเหรอ
เขาช่วยเหลือผมไม่ได้สอบสวนครับ ผมมาถามเฉยๆก็ไม่เป็นไรคุณลุงไม่ตอบก็ได้
เฮ้ยผมไม่ตอบไง เฮ้ยออกไปออกไป
เออ
พวกคุณกำลังล่วงล้ำสิทธิผมนะเนี่ย ใครเรียกคุณมา
ความเห็นสองฝั่ง
ใครเรียกคุณมา
อ๋อบ้านข้างๆครับ
ก็ไปทำสิบ้านนู้นก็ไปทำสิไป
แล้วคุณลุงไปปาขยะใส่บ้านเขาจริงไหมครับ
นี่นะครับเขาก็ดูท่าว่าจะไม่พอใจที่มี ทีมงานสายไหมต้องรอดแล้วก็ผู้สื่อข่าวไปกัน หลายช่องหลายสำนักเนี่ยนะ เขาก็บอกไม่ตอบคำถามนะครับขณะที่ทางคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะ ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดบอกว่าหลังจากนี้จะประสานกับสำนักงานเขตบางเขนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดเนื่องจากว่าเป็นภัยต่อเพื่อนบ้านและคนในชุมชนและประสานตำรวจสน.คันนายาวนะครับ ในเรื่องของการดำเนินคดีข้อหาก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญอะไรต่างๆนี่นะครับ แล้วก็เนี่ยมองว่าเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะไม่ใช่ ว่าจะไปผลักภาระให้กับคนที่เขาไปร้องเรียนหรือว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะครับ